มาอีกแล้ว อันขอ อิหยังก็ถ้วยนี่อันนี้ ใช่ค่ะ อย่าหัวติเด้ กี่หน่อยตัวนี้
นะ นาเยประมาณ3
เนี่ย
นาทีพุ่นมั้ง
พูนไปหอดพูนบ่
เอาจับ
ว้า
แกส่งตำแหน่งไปแล้วเนยความรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่มันแถวเนี่ย
มีความรู้สึกอยู่ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ มาหาหมู่อีกแล้วพี่น้อง
เออยังบ่ทันฮอดอยู่
หลายคนก็อาจสิรู้จักเนาะแต่ว่า บ่ทันฮอดเราลงก่อนเนาะ มันมีหลายการ์เด้นมั้ง อพาร์ตเมนต์การ์เด้นอันนี้ก็อพาร์ตเมนต์การ์เด้น
อีก3 นาที
<laughs> ส่ำสิย่าง เอ้า
เอาก็ปักหมุดว่ามหาไทยหนึ่งยัง
เออ
การเด้นยังก็นี่ดิขึ้นอยู่นี่นี่จุดลงจุดอยู่นี่
<laughs> เออ เอ้า
จะออกมายืนอยู่ทางมาไป
มันแม่นซอยนี้บ่มันอันมีบ้าน
บ่ในซอยนี่นี่แหละ ซอยบรถจอดตายนี่
<laughs> พี่น้องเอ้ย พากันหอบกระเป๋าเดินทางออกอีกแล้ว อยู่ไสล่ะมันอยู่ โอ้หั้นเด้ๆๆๆ อยู่รถหลายๆหั้นบ่
บ่แม่นผู้ชาย
เอาบ่
เอาคือว่าเห็นโตตัวอยู่
มันอยู่คนละซอยบ่จ๊ะ
โอ้ยเนาะ
เข้าไปเบิ่ง
อยู่ซอยเดียวนี่มันขึ้นซอยเดียวแต่ว่ามันห่างกันนี่
มันไปทางไหนอีกบ่
ส่งโลมาเดือ พัดใจหัว
นี่แถวว่าอันนั้นร้านอาหารบ้านพี่ออนนี่
ขนาดยางไหม
อะ โอ๊ยเนาะ <laughs> เมื่อยเดะแนวนี้น่ะ แวะร้านข้าวก่อนเนาะ
เออ พากันออกไปกินอยู่นั่นก็ได้
ไปกินอยู่นอกเอา
นั่งกินอยู่นะ
เดี๋ยวทุกคน มื้อนี้อันน้องรัฐ
โอ้ย
ชวนอ้ายคำแสงมาหาหมู่อยู่ลาดพร้าวพี่น้อง หลายคนก็อาจสิรู้เพราะว่าอันเคยเฮ็ดงานอยู่นำกันเนาะ
ได้แหละ
นัดกัน
มาพี่
อยู่ไส
สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดี เดินทางอีกแล้วพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่ที่ ลาดพร้าว แถวมหาดไทยเนาะ
มาแบบซุ่มๆ
ก็คือ เราได้นัดกับ หมู่ไว้พี่น้องหมู่น้องนัดนั่นแหละ สาวนิดอุ่มแตง
สาวนิซี่
สาวนิดสีอุ่มแตงเนาะเพิ่นอยู่แถวนี้แหละพี่น้องแถวลาดพร้าวเนาะ
<laughs>
มหาดไทยหนึ่งเราก็ปักหมุดมา
ลาดพร้าว
เอิ้นแก๊ปมาพี่น้อง
เขา ก็จอดให้อยู่หั้น
เออแก๊ปมัน
มันน่าจะมีสองอันบ่ มันจุดมันขึ้นอยู่หั้น หามบ่
ฮะ
หามบ่
แก๊ปมันขึ้นอยู่หันพี่น้องบ่อนหน้าอพาร์ตเมนต์ตัวนั้นเนาะ ก็เลยลงรถอยู่หันพี่น้อง
อืม มันอาจจะอพาร์ตเมนต์เก่าบ่หรือว่าอพาร์ตเมนต์สอง
มาปิด
<laughs> ไปทุกคน เดี๋ยวไปเลาะหาก่อนเนาะเราย่างมานี่ก็ไกลเติบเดะนี่ เพิ่นเมื่อยเด้อพี่น้อง มันได้แท็กซี่บ่หรืออั่น <laughs> เมื่อยเด้ ไป ปู้ปักหมุดนี่ก็เนาะ
เอาเจ้าของเป็นคนปาก
โพดอีหลีว่ะ อื้อ
ว่าให้ใส่ซื่อตึก
มันก็ขึ้นกระเด็นอยู่พู้นเลยล่ะ
เอาบ่
อยู่ห่า
อันนากระเด็นได้
มันว่าอิหยังวะ ไทยอิหยังจักอย่าง
นี่ก็ไปส่งหนูในซอยนี้เลย
โอเค เดี๋ยวขับรถไปกันเนาะมา ฮอดแล้วทุกคน โอ้หวานเนาะเอาถือให้ในบัดนะ กดหยุดก่อนไปฮอด
สั่งเลย
สุดฝาก
ขอตรวจได้ไหม
ตู
ตูด
ไม่เอาหยัง
สั่งเลยกินข้าวผัดหรือกินข้าวผัด กินข้าวผัด เอาข้าวผัดกุ้ง ไม่ใส่มะเขือเทศ
ไม่ใช่มะเขือเทศ
เอ้ยขอไข่ดิ
กะเพรามีอีกพี่น้อง
อืม
กินกะเพรา โอ้
อะไรขายดีพี่
ค่ะ
อะไรขายดี
แกงส้มค่ะซุปหางซุปข้าวมาลีค่ะเนื้อปูตุ๋นทอดหมูทอดปลาทรายค่ะ
อาหารไต่ได้ไหม
อ๋อร้านอาหารได้
เออร้านอาหารไต่
อันนี้ยังนี่แกงส้มบ่
แกงส้มอิหยังอันปลาบ่ แกงส้มปลา
เอานี่ทีนึง
แกงป่าปลาทรายนะคะ
แกงปลา
อยู่นี่ถึงไม่จะปริญญาเขาว่า อี
หาก็มาบ่
อยู่นี่2 ปีแล้วอยู่2 ปีแล้ว
ผัดกะเพราหมูกรอบ บ่มีเนาะ
ลองสั่งกับเบิ้ง
มีอันผัดกะเพราหมูกรอบ
นี่จ้ะ
เอาไข่กะเพราหมูกรอบ
เป็นกลับนะคะหรือว่าราด
ราดเลย ไข่ดาวสุกไม่สุก
ข้าวกะเพรา ข้าวกะเพราหมูกรอบ
แล้วก็ข้าวทีนึง
ไข่ดาว ไข่ดาวสุกไหมคะหรือว่าไม่สุกคะ
ไม่สุก
ไข่ดาวไม่สุก
เอาข้าวเปล่าด้วยนะคะ
ข้าวเปล่าหนึ่งจาน พากันมากินข้าวพี่น้อง <laughs> จนสั่นน่ะขึ้นไปเทิงอันของสาวนิดสีเพิ่น
มีต้มยำปลาอยู่บ่
มีต้มยำทะเลต้มยำกุ้งค่ะต้มยำไก่บ้าน
จะสิกินบ่เบิดหั้น
ต้มส้มปลากระพงปลากระบอกค่ะ
เอากินนำกัน
บ่แล้ว <laughs> ของไผของมันแหละ ผมบ่ได้รับผิดชอบให้เด้อ
เอาต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลน้ำข้นเหรอคะ
เป็นได
เอาน้ำข้นค่ะ
เอาน้ำข้น
อืม
เออผลไม้ <laughs> นึกภาพอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ไป
เดี๋ยวพี่ทวนเมนูให้นะคะ
สั่งอันลาบ
มีข้าวผัดกุ้งไม่ใส่มะเขือเทศหนึ่งนะคะ
อัน
แกงป่าปลาทราย แล้วก็ ข้าวกะเพราหมูกรอบไก่ดาวไม่สุกหนึ่งข้าวหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะ
โอเค
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปกินอันก้อยลาบมื้อนั้นก็กิน สั่งผู้เดียวเพิ่น
สบายดีสาวนิดซี
โอ้
คือได้อีเด้
ย
FC เนาะตั้งแต่ข่าวโควิดพู้นเด้เฮ้ย
จักปีแล้วมาอยู่นี่ แบบบ่แม่นว่ามาอยู่นี่นะข้ามมาไทยมาอยู่ฝั่งไทย
2 ปีกว่าๆจะ 3 ปีแล้ว
2 ปีซะบ่
อืม
ก็บ่แม่นว่าแต่พู้นบ่ตั้งแต่ออกมาแต่ปากเซบ่ หรือว่า
มาปีเดียว
แม่น 3ปีแล้วบ่
2 ปีกว่าแล้วจะ 2 ปีกว่าๆเอง
บ่ อ้าวแล้วอีตุ๊กคือ3ปีแล้วซะ
ไปกี่ ตุกมาก่อน
บ่
แต่มันมาก่อนเนาะจะ3 ปีเนาะ
อืม คือว่าแต่โดนแต่นะ
บ่ ทำงานเอง
ตั้งแต่อันดังโควิดปี 2023 24
น้องนิดซี่พี่น้องเอ้ยไผอันติดตามเราแต่โดนก็สิรู้อยู่ดอกเพราะว่าเมื่อก่อนก็เห็นอยู่
น้องสิแตง
เรื่อยๆเนาะ
อย่า
น้องกระเต็น
สาวนิดซี่
อย่าว่า
มีสาวนิดแล้วก็มีสาวเต้นน้องเต้นเนาะแล้วก็
เออ
NongLat เดอะแก๊งซุเพิ่นเมื่อก่อน
เดอะแก๊งเยอะ <laughs> มีเดอะกอกเดอะแก๊ง ห้องอยู่วะบ่ห้องดอก เกะกะ
เอามา
อุ้ยก็บ่ให้มันเปียกเนาะเอามา
เอามาจับไมค์แหน่
ย้านว่าเนาะ
โอเคพี่น้องรอกินข้าวก่อนเนาะถ้ากับข้าวมา อยู่อันนี้พี่น้องอยู่ลาดพร้าวเนาะเขาเอิ้นว่าเขตนี้เขาเอิ้นหยังวะลาดพร้าวเลยบ่
รามคำแหง
รามคำแหง
อืม
เอ้ามัน อยู่ในจังหวัดลาดพร้าวเอ้ย
เฮ้ย
ในเขตลาดพร้าว
เขตอันนี้เขตลาดพร้าว
น่าจะแบบ
อืม
อันนี้มันเป็นอันนี้ก็
ไกล
ซอยลาดพร้าว122
ๆโอ
อื้ม
ซอยลาดพร้าวแล้วเป็นเขตอะไรรามคำแหงกันมาเนี่ยอยู่ในรามคำแหงหน้าลาดพร้าว
มันติดทะเลติซั้นน่ะ มี
โอ้มันไปติดทะเลจั่งใด
<laughs> มีทะเลบ่
ขอหัว
เอ้าเบิ่งในหนังคือว่าอันขายอันของอยู่แคมป์ทะเลว่าอยู่ลาดพร้าวอยู่นะ
อันนั้นมันก็เป็นอันนั้นหนึ่งอีก
ละครเนาะ
มันเป็นหมวกบ่
เอาพี่น้องเดี๋ยวรอถ้ากับข้าวมาก่อนเนาะ
แต่ละครมั้ง เออแกงป่าจะบ่ได้เอาแกงส้ม
ก็ออกไกลเบิดออกแบบรสชาติ
เออไตแต่มันคนละเมนูกันน่ะบ่าว
ใช่
ไตแกงส้มกับแกงป่ามันก็ อันละอย่างกันแกงป่ามันก็บ่มีกะทิ ปลาอิหยังก่อนละ เขาละเอิ้น
ปลา อิหยังเกาะ
ปลาอะไร
ปลาสร้อย
ปล
คือปลารสเนาะ
บ้านเราเนาะ
าสลิดปลาอิหยังเขาเอิ้นบางอย่าง
บ่แม่น
มันมีอยู่นะในเมนู
คือปลาสร้อยปลาขาวบ้านเรา นี่ก็พากินกับ นี่ข้าวผัด
เจอคือคนอีหลี
นะคือกินตำส้มเนาะกินข้าวผัดเฉยเฮ้ย
มันต้องตำบักหุ่งเนาะ
เออจกปลาแหลกไปเด้อ เจ้าบ่เอาถ้วยน้อยมาให้เนาะ กินมันเบิดเด้อแต่ว่าความแซงมันมักสั่งหลายแต่ก็กินบ่เบิด บัดนี้มาให้เรากินแล้วก็เว้าให้เราว่าตุ้ยเด้อค่ะ จะสั่งแรง ค่ะ
อร่อย กินเหมือนกันเด้อ
สมแห้งมั้ง
อืม
ให้เอาถ้วยได้มา
ปกติไม่เคย
นี่แหละทุกคนเดี๋ยว พากันกินข้าวแล้วก็จั่งสิเว้ากันเนาะว่าสิไปทางใดต่อ ยังคิดบ่ออก
มื้อนี้สาวนิดเพิ่นนั่น
เออพาทัวร์
หยุดงาน
เอ้า <laughs> เว้าบ่ถูกกัน เพิ่นหยุดงานทุกๆวันพุธ
พากันไปเลาะไสก็ยังบ่ทันได้รู้พี่น้องกินข้าวอิ่มก่อนซะ จั่งว่า
เจ้าหิวไวเนาะจ้ะเนาะ
ฮะ
เจ้าหิวไววะ
ด้วยยังบ่
เออ เอาละทุกคนเพลงมาแล้วเนาะเราก็ย้านเพลงนะ <laughs> ติดลิขสิทธิ์เด้อนี่นะ
กินข้าวให้อิ่มก่อนนะ
แหน่ มาอีกแล้ว อันขอ อิหยังเกาะถ้วยอันนี้
ไม่แบ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
อย่าหัวติด
เราเป็นคนกรุงเทพ
เออ คันมึงเห็นหมู่บ้านนี่แฮ่งคักเลยอันนั้น พี่น้องเพิ่นได้มาเฮ็ดให้ไปหาเจ้ว่าอัน เจ้คะอันขอที่งำหน่อยค่ะเพิ่นสิงำอันนั้นน่ะ
ชื่อเหรอ
งำแนวปิ้งหั้นนะ
เออ
กวบเอามือเฮ็ดท่าทางอีกแน่เนาะ
ถ้าดีงาม
อะไรวะอะไรของเองวะ ที่งำนะเจ้วะ
ถ้าอยู่กรุงเทพแบบนี้แฮงเป็นตาหัวอยู่
โอ้ย หัวจะเจ็บท้องว่านี่ก็ได้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ เอาไหม
พากันออกมาแต่งแต่ร้านข้าวแล้วพี่น้องอิ่ม
อิ่มแล้วพุงสวดเดี๋ยวนี้ บอกกันตั้งน้อยๆเห็นบ่ปลายัง2-3ตัว
อ๋อยังคนหิวข้าว
<laughs> ออกแต่หาแล้วทุกคนแล้วก็สิพากัน ไปไสก็เฮ้ย
เพิ่นว่าสิไปเซ็นทรัลเวิลด์อิหยังนี่แหละ
ฮะเป็นท่านนี้ก็ บอกเบิ่ง
มันต้องนั่งเรือไปแม่นบ่
เออนั่งเรือไป นั่งเรือความแสงแสงไป ทำสัญญาค่ะ
เดินรถยังเลยแท็กซี่
ย่าง
ยังเนาะ
ย่างอ่ะย่างก็ยุบ
เออย่างเอาไปย่าง <laughs> พากันหยุดอยู่โอ้ยแต่เนาะ
เอาหยุดคุยกันก่อนต่อ
เออ ยืนคุย ยืนก็ยืนคุยอันนั้นมาจ้ะค่ะ ยืนก็ว่ากันยืนคุยอยู่เด้ เฮ็ดก็สิเอิ้นรถนี่แหละ
เออ พอเราบ่เจอรถเองงงแงงงแง
แค่แบบ อันนี้เนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ค่อยไปไสเพิ่นก็บ่ค่อยฮู้เนาะ
เป็นหาเนาะเนี่ยเลย
เฮาก็เลย เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องก็เลยนี่แหละ สิพากันไปเซ็นทรัลเนาะไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใด โอเคอยู่ดอกยามแลงๆนี่อันนี้มันก็4 โมง
เขา อากาศแบบว่าที่จีนมั้ย
ประมาณ5 โมง 6 โมงน่าจะโอเคน่าจะงามดี
อันนี้มันบ่ได้ หอดปานใดเนาะ
ค่ำเลยเด้แดดมันอ่อนเลย
มันตอนเย็นปุ๊บ พากันย่างไปอันนั้น ไปโดนอยู่
ย่างไปขึ้นเรือไปนั่งเรือ
เพื่อ เออมันเป็นแบบแต่ละเขตมันมีแบบความแตกต่างกันเนาะ รู้สึกว่า
รามคำแหง ลาดพร้าว ตอนนี้ผมจะพาไป คลองหยังก็คลองแสนแสบ
ของแสบแสบ
ไปซื้อผักบ่อยนาง
ดูสภาพไปถึง
สิไปตลาดไปซื้อผักบ่อยนาง
อุ้ยเขาเป็นคนยางไว้เนาะ
ย่างแบบจอนก็สิไปให้ไปหน้านี่แหละ
แต่ว่าเด็ก ไปไถงานเดี๋ยวก็เบิ่งงูอีกด้วยไง
เออย่างไปดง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 เลย
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สิพากันเดินทางไป
เราบ่เห็นหมู่
โมคูนัดไปนัดโมคูไปทีละคนเนาะพี่น้องไปเรื่อยๆวันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่พักอยู่แถวนี้หรือบ่เนาะว่าสินอนอยู่นี่หรือว่าสิพักอยู่แถวนี้หรือว่าสิได้ไปต่อ ก็ไปติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึง
คนมีแต่
เฮาขอเบิ่งสถานที่ก่อน
เออมีแต่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันเด้คือสำคัญที่คือบ่โฆษณาเนาะพอได้มีแฮงมีกำลังใจไปต่อนะทุกคน
โอเคเจอกัน
คลิปหน้า ปีหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
เดของ
โอ้พอแล้ว
คลองแสนแสบ ท่าเรือพุ่นนะ